เมื่อความหิวไม่เข้าใครออกใคร โดยเฉพาะกับเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกนี้เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนอย่างไดโนเสาร์ Chomp หรือไดโนงั่มครับเป็นบอร์ดเกมแนวปาร์ตี้ family นะครับเล่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คน ใช้เวลาเล่นประมาณ ยี่สิบ นาที เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ แปด ปีขึ้นไปนะครับ เกมนี้ครับผู้เล่นจะมารับบทบาทเป็นผู้ดูแลจัดสรรพื้นที่ให้เหล่าไดโนเสาร์น้อยใหญ่ครับทั้งไดโนเสาร์กินพืชและไดโนเสาร์กินเนื้อ เพื่อให้น้องครับมีชีวิตรอดครับและอยู่รอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ให้ได้นะครับ การจัดเตรียมเกมครับให้เราสุ่มการ์ดออกมา เก้า ใบครับต่อผู้เล่น หนึ่ง คนครับนำมาสับและร่วมกันเป็นกองกลาง การ์ดที่ไม่ได้ใช้ก็คืนลงกล่องได้เลยนะครับ อย่างเช่นครับถ้าเราเล่นกัน สอง คนก็สุ่มการ์ดมาทั้งหมด สิบแปด ใบนะครับ หลังจากนั้นครับแจกการ์ดจาก deck ครับเป็นการ์ดเริ่มต้นให้ผู้เล่นทุกคนคนนั้นหนึ่งใบ โดยหงายด้านพื้นที่ขึ้นนะ และเปิดการ์ดสามใบครับมาเรียงกันเป็นกองกลางครับโดยการเปิดด้านเป้าหมายขึ้นนะครับ และอีกสามใบเปิดวางเรียงไว้ข้างล่างนะครับเป็นการ์ดด้านพื้นที่นะ หลังจากนั้นครับวางโทเค็นฟอสซิลและโทเค็นไข่เป็นกองไว้ข้างๆครับในจุดที่เพื่อนทุกคนสามารถหยิบได้อย่างสะดวก ผู้เล่นที่สามารถพูดชื่อไดโนเสาร์ที่ตัวเองชอบออกมาได้ก่อนเป็นคนแรกครับก็จะเป็นผู้เล่นคนแรกในเกมนี้ไปเลยครับเอาละครับถ้าเกิดเตรียมเกมพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแข่งกันดีกว่าครับได้เวลาเพื่อความอยู่รอดของเหล่าไดโนเสาร์กันแล้ว โอเคครับวิธีการเล่นนะครับเกมนี้ครับผู้เล่นจะเล่นโดยการผลัดกันหยิบการ์ดคนละหนึ่งใบเริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับหยิบการ์ดจากกองกลางครับผมแล้วก็ผลัดกันหยิบไปเรื่อยตามเข็มนาฬิกาจนหมดกองนะครับอ่ะมาดูการหยิบการ์ดกันนะครับ ผู้เล่นครับห้ามพลิกการ์ดที่หยิบมานะครับหยิบใบไหนมาก็ต้องใช้ด้านนั้นเลยนะครับหากการ์ดที่หยิบมาครับเป็นการ์ดเป้าหมายครับให้วางไว้ข้างๆเราเองนะครับโดยให้ทุกคนมองเห็นได้นะ ตรงนี้เขาจะเป็นคะแนนให้เราตอนจบเกมถ้าทำตามเงื่อนไขนี้ได้นะครับกรณีที่หยิบการ์ดตัวของเป้าหมายมาแล้วนะครับให้เรานำการ์ดใบบนสุดจากกองกลางมาวางแทนที่การ์ดใบใหม่ที่เพิ่งหยิบไปเมื่อกี้ด้วยนะครับหันไปด้านเป้าหมายเหมือนเดิมนะกรณีการ์ดที่หยิบมาครับเป็นการ์ดพื้นที่ครับนี่ก็เป็นการขยายพื้นที่ในการเลี้ยงไดโนเสาร์ของเรานะครับผมขยายพื้นที่ตามกฎในการวางที่จะพูดถึงดังต่อไปนี้นะครับกฎในการวางพื้นที่ครับให้เราวางพื้นที่ครับโดยวางต่อจากพื้นที่เดิม หรือซ้อนทับกันในลักษณะของหนึ่งในสี่ หนึ่งในสองหรือจะซ้อนทับกันทั้งใบก็ได้ตามภาพประกอบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราให้เราพลิกการ์ดเป้าหมายที่อยู่ด้านบนของการ์ดพื้นที่ที่เพิ่งหยิบไปครับพลิกกลับมาเป็นพื้นที่ครับแล้วเลื่อนลงมาแทนที่ใบเก่าแล้วค่อยเปิดการ์ดจากกองกลางครับแทนที่การ์ดเป้าหมายที่โดนเลื่อนลงมานั่นเอง อย่างไรก็ตามครับการ์ดหนึ่งใบสามารถโดนซ้อนทับกันหลายๆชั้นได้นะครับและนอกจากนี้ครับการ์ดพื้นที่จะไม่สามารถนำมาซ้อนทับกับส่วนใดส่วนหนึ่งของไดโนเสาร์ตัวใหญ่เพื่อแบ่งครึ่งตัวน้องอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับ หลังจากวางการ์ดแล้วจะไม่สามารถขยับหรือเปลี่ยนตำแหน่งได้อีกต่อไปนะครับแต่นอกจากนี้ห้ามวางการ์ดซ้อนทับอยู่ข้างใต้ของใบที่ถูกวางไปแล้วนะครับ ต้องวางทับด้านบนเรื่อยๆเสมอนะ สำหรับไข่และรังไดโนเสาร์นะครับ ทุกครั้งที่เรามีการวางการ์ดพื้นที่ที่มีรูปไข่นะครับ เราจะสามารถนำโทเค็นไข่หนึ่งชิ้นครับมาวางในรังไหนก็ได้ที่เรามีอยู่นะครับ แต่ระวังนะครับถูกการ์ดใบอื่นทับครับเราก็จะเสียไข่ในรังนั้นไปทั้งหมดเลยนะครับ เทือกเขาครับจะมีลักษณะเป็นขอบรูปภูเขาอยู่ตรงขอบของการ์ดที่เรานำไปวางนะครับ ซึ่งเทือกเขาเหล่านี้ครับจะใช้ในการแยกพื้นที่ของการ์ดออกจากกัน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการรวมฝูง การคิดคะแนน การกินและการสูญพันธุ์ครับจะถูกแบ่งออกโดยเทือกเขาทั้งหมดเลยนะครับ เกมนี้ครับจะจบลงเมื่อการ์ดจากกองกลางถูกหยิบไปจนหมดนะครับแล้วก็จะมาตรวจสอบกันว่าไดโนเสาร์ฝูงไหนที่สูญพันธุ์บ้างนะครับ ไดโนเสาร์ฝูงที่สูญพันธุ์ครับให้เราเอาโทเค็นฟอสซิลวางลงไปบนบนฝูงนั้นนะครับเพื่อรู้ว่าฝูงนี้สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเอง อ่ะมาดูที่การดูสูญพันธุ์หรือไม่สูญพันธุ์กันดีกว่าครับ อันดับแรกครับผมไดโนเสาร์ทุกฝูงที่อยู่ติดกับบ่อน้ำมันดิบจะถือว่าสูญพันธุ์นะครับ อย่างที่สองครับมาดูที่ไดโนเสาร์กินเนื้อกันบ้างดีกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อครับถ้าเกิดว่าอยู่ติดกับแผ่นพื้นที่เหยื่อจะถือว่าอิ่มแล้วนะครับก็จะถูกนำไปคิดคะแนนตอนจบเกม อย่างไรก็ตามครับ ถ้าน้องไม่ได้ติดกับพื้นที่เหยื่อ น้องก็จะไปกินเหล่าไดโนเสาร์กินพืชที่อยู่ติดติดกันแทนนะครับ โดยจะกินฝูงที่ขนาดเท่ากันหรือเล็กกว่า และต้องอยู่ติดกันเท่านั้นนะครับไดโนเสาร์กินพืชฝูงที่โดนกินไปแล้วครับ จะถือว่าสูญพันธุ์ครับ มาดูไดโนเสาร์กินพืชกันบ้างครับผมไดโนเสาร์กินพืชครับ ถ้าอยู่ติดกับพื้นที่พืชจะถือว่ามีอาหารกินครับ น้องก็จะอิ่มแล้วและนำไปคิดคะแนนนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาหารให้กิน น้องก็จะสูญพันธุ์ครับ การคิดคะแนนนะครับ เราจะคิดคะแนนจากไดโนเสาร์ทั้งหมดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ของเรานะครับ โดยไดโนเสาร์ฝูงเล็กครับจะได้หนึ่งคะแนน ฝูงขนาดกลางครับได้สองคะแนน และฝูงขนาดใหญ่ครับรับไปเลยสามคะแนนครับผม นอกจากนี้ครับโทเค็นไข่ทุกชิ้นในรังของเราครับก็จะได้มูลค่าชิ้นละสองคะแนนด้วยเช่นเดียวกันครับ และสำหรับการภารกิจที่ทำตามเงื่อนไขได้ก็จะมีคะแนนให้เราตามแต่ละภารกิจที่เราทำได้นะครับ ครับผมและผู้เล่นที่มีคะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปครับ อย่างไรก็ตามถ้ามีผู้เล่นสองคนหรือมากกว่าครับได้คะแนนสูงสุดเท่ากัน เราจะมาวัดกันที่จำนวนไดโนเสาร์ครับที่มีในฝูงที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละคนครับใครมีจำนวนตรงนี้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง คิดให้ไววางให้ดี แข่งกันสร้างดินแดนไดโนเสาร์ให้เหล่าน้องอยู่รอดไปด้วยกันกับ Chomp หรือไดโนงั่ม